สวัสดีครับทุกๆคน ข้อคิดดีๆ by วิทย์วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง น้องพนักงานที่ร้านนะครับที่ติดโควิดนะครับ ก็หลักๆก็คือว่าเราทำงานด้วยกันนะครับ เราก็ช่วยเหลือกัน พอวันหนึ่งน้องเขาแย่นะครับ ติดโควิด เราก็ต้องให้ความช่วยเหลือ ความช่วยเหลือแรกที่ผมทำก็คือว่าก็คือให้น้องเขาหยุดงานเลยนะครับ แล้วก็ไปตรวจซ้ำที่โรงพยาบาลประกันสังคมของเขานะครับ หลังจากนั้นพอได้ผลเป็นที่แน่นอนแล้วเนี่ยก็ให้ค่ารักษาพยาบาลนะครับ ก็ทางโรงพยาบาลก็ส่งตัวน้องเขาไปพักรักษาตัวที่ Hospital นะครับ หลังจากนั้นน้องเขาก็ได้อยู่ได้ยานะครับ ได้การรักษาตามขั้นตอนนะครับ ที่ถูกต้องจากทางโรงพยาบาลจากทาง Hospital ส่วนทางผมและพี่ๆเนี่ยก็มีการถามไถ่แล้วก็เอ่อให้การ take care นะครับ ก็คือหลักๆก็เหมือนกับน้องก็เป็นครอบครัวของเราคนหนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องช่วยกันเอ่อถามไถ่ทุกสุขแล้วก็ให้การรักษานะครับ ให้ความช่วยเหลือ เหมือนเป็นครอบครัวเรานะครับ พอหลังจากนี้ครับพอน้องเขาออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยก็มาทำงานร่วมกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ได้รังเกียจอะไร คือเรารังเกียจโรคครับ แต่เราไม่ได้รังเกียจคนนะครับ ก็เป็นข้อคิดดีๆนะครับบายวิทย์วันนี้รักกันดูแลกันนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ สุขภาพดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ ชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ข้อคิดดีๆบายวิทย์ครับ สวัสดีครับ